ชีวิตของเรา มีตัวรู้กับตัวหลงเท่านั้น ถ้ามีตัวรู้ ตัวหลงก็ไม่มี ต้นตอของอกุศลทั้งหลาย มันเกิดจากความหลง หลวงพ่อคำเขียน สุวรรณโน
การใช้ชีวิตของเราแต่ละวัน เราควรจะ สร้างความดี เป็นการใช้ชีวิตที่ เสริมสร้างความดี เราต้องสร้างความดีไว้ให้มากๆเพื่อเป็นบารมี จะได้นำพาชีวิตของเราเนี่ย ไปสู่ความพ้นทุกข์ การเสริมสร้างบารมี มีหลายอย่าง เป็นคุณงามความดีทั้งหมดเลย การฟังธรรมเนี่ย อันนี้ก็เป็นการสร้างความดี สร้างบารมีเอาไว้ ฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และยิ่ง ฟังแล้วนำเอาไปปฏิบัติ ก็เป็นการสร้างบารมีโดยตรงเลย เป็นบารมีเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมแต่ละครั้งแต่ละหน เป็นการได้สัมผัส ได้เข้าไปรู้ของจริง ในตัวของเรา สัมผัส กับสติ สัมผัสกับความสุขความทุกข์ สัมผัสกับรูปนาม สัมผัสกับ กุศลอกุศล จะสัมผัสได้ด้วยการปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติ สัมผัสลงไปที่การเจริญสติ เจริญสติ เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ก็คือ กาย เวทนาจิตธรรม เป็นการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ได้ครบถ้วนบริบูรณ์เลย โดยเฉพาะเรื่องการเจริญสติ การเจริญสติเนี่ย ก็คือการสร้างตัวรู้นี่ เพื่อจะให้ตัวหลงเนี่ยไม่เกิดขึ้น ถ้ามีตัวรู้เมื่อไหร่ก็ ตัวหลงไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น ไอ้ที่ว่าเป็นตัวตัวเนี่ยเป็นสมมุตินะมันไม่มีตัวไม่มีตนหรอก การสร้างความรู้สึกตัวให้มีขึ้นในตัวเรานี่แหละเป็นการสร้างตัวรู้ เราต้องทำให้บ่อยๆ เจริญให้บ่อยๆ เนืองๆ เมื่อเราเจอสติเนืองๆบ่อยๆแล้วเนี่ย มันจะเกิดความเคยชินที่จะมีสติ สติจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แทบจะไม่ต้องสร้างเลยต่อไปนะ ทุกครั้งที่รู้สึกตัวเนี่ย สติก็จะเกิดขึ้นสะสมเอาไว้เรื่อยๆเนี่ย ไม่เจตนาสร้าง ความรู้สึกตัวก็จะเกิดขึ้นมาเอง มันจะเป็นอัตโนมัติ จะเป็นธรรมชาติ จะเป็นชีวิต เป็นชีวิตที่เป็นธรรมดา ที่มีแต่ความรู้สึกตัว ความหลงลืมตัวก็จะไม่เกิดขึ้น ความเคยชิน ความหลงลืมตัวเนี่ย ก็จะหายไปด้วย จะมีแต่ความรู้สึกตัว มันเผลอไปนิดหน่อยก็กลับมารู้ได้อย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่า มันจะไม่เกิดความหลง ก็ย่อมมีอยู่ อาจจะมี ช่วงระยะเวลาที่สั้นๆ ตัวรู้จะเกิดได้ยาว เมื่อหายไปก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้ง่ายๆ สร้างตัวรู้ เจริญสติ บ่อยๆเนืองๆ จะเกิดความเคยชิน ไม่ต้องทำที่ไหน ทำที่ตัวเราเนี่ย ที่กายที่จิต ในอิริยาบถต่างๆ อิริยาบถใหญ่ๆ การนอน การนั่ง การยืน การเดิน ก็มาใช้รู้สึกตัวได้ หรืออิริยาบถย่อยๆน้อยๆ การกระพริบตา การหายใจ การเคี้ยวอาหาร การหยิบการฉวย แม้แต่การขับรถยนต์ ก็สามารถที่จะเจริญสติได้ เป็นอิริยาบถย่อยๆ มีนะ เนี่ย ขณะปัจจุบันเนี้ย ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะฟังไปด้วย แล้วก็ขับรถไปด้วย นั่งอยู่บนรถยนต์ ฟังธรรมไป แล้วก็เจริญสติไปด้วย ขับรถด้วยก็เจริญสติได้ แต่ว่าขอให้เอาสติ เป็นผู้ขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ท สตาร์ทก็มีสติ จับพวงมาลัยก็มีสติ ปิดประตูก็มีสติ จะเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรก ก็มีสติรู้ตัวอยู่ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับการขับรถ มีประโยชน์นะ ติดไฟเขียวไฟแดง อ๋อ รู้สึกตัว ดูจิตดูใจเรา หงุดหงิดไหม เวลาที่มันเกิดไฟแดง ใจมันรีบร้อนไหม กลัวจะไปไม่ทันบ้าง แล้วก็คิดปรุงแต่งต่างๆ อันเนี้ย นำเอามาที่จะเจริญสติได้ เพราะฉะนั้นอย่าขับรถฟรีๆ อย่าคิดฟรีๆ รู้สึกตัวไปกับการขับรถ กับปัจจุบัน ในแดนงานของเราเนี่ย เราสามารถสร้างตัวรู้ได้ ในขณะที่เราขับรถ อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรม การรู้เนี่ย ขอให้รู้แต่ละขณะขณะ รู้รูป ก็รู้ที่เฉพาะรูป ในขณะนั้น นานอยู่ไม่สนใจ ในปัจจุบันนั้น เดี๋ยวนั้นเฉพาะหน้า เรารู้ได้ที่รูปเคลื่อนไหวก็รู้ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจกับนาม แต่ถ้ามันเกิด ความคิดนึกเป็นอาการของนามขึ้นมาของจิตของใจเนี่ย เราก็อย่าไปสนใจเรื่องรูปมารู้ที่ความคิด ซึ่งขณะนั้นเนี่ย ความคิดเกิดขึ้นแล้ว สติรู้ตรงนั้นทันที ถ้ามันไม่คิด ไม่ปรุงแต่งอ้อกลับมารู้รูป รู้ได้แต่ละขณะขณะอย่ารู้ขณะเดียวสองอย่าง รู้ขณะเดียวสองอย่างนั้นไม่ได้ เพราะจิตเนี่ยเขารับอารมณ์ได้ ขณะเดียวแต่ละขณะขณะ ไม่ซ้อนกัน อะไรเกิดก่อนรู้ก่อน อะไรเกิดที่หลังรู้ที่หลัง สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้ารู้ตรงนั้นก่อน ถ้าเราไปคิดรู้ในสิ่งที่มันยังไม่เกิดอันนั้นเป็นความคิด ไม่ใช่ปัจจุบัน เราพลาดปัจจุบัน รูปเกิดก่อนรู้ก่อน นามเกิดก่อนรู้นาม รู้กายเคลื่อนไหวอ่าเนี่ยเกิดก่อน เวลามันคิดนึกอ๋อรู้ความคิดเราก็วางกายมารู้ที่ความ แต่ละขณะขณะ จะได้เป็นกอบเป็นกำ อย่าสับสนกันรู้ทีละอย่างทีละอย่าง รู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นการสะสม สะสมสติ เมื่อสติมีขึ้นมากๆมันก็จะเกิดปัญญา เราต้องฝึกรู้ฝึกดู ฝึกที่จะละ โดยเฉพาะเรื่องละกิเลสเนี่ยสำคัญมาก มันเกิดความโกรธเกิดความหงุดหงิดอะไรขึ้นมาเนี่ยฝึกที่จะรู้แล้วก็ปล่อยวางมันฝึกละกิเลสบ่อยๆเนี่ย ปัญญาก็จะเต็มนะ เมื่อก่อนกิเลสเต็มเนี่ยเดี๋ยวเรามีสติรู้ทันกิเลสโอ้กิเลสมันหมดปัญญาเข้ามาแทนที่ ความทุกข์ที่มีอยู่เนี่ย ก็จะลดน้อยลงไปเบาบางลงไป จิตใจก็จะสงบเยือกเย็น ผ่องใส อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ทำได้ทุกที่ทุกเวลาแม้ขณะขับรถยนต์ การปฏิบัติเนี่ย เราต้องดูตัวเอง ดูตัวเองมากๆจับผิดตัวเอง การจับผิดตัวเองนั่นคือการรู้เท่าทัน เรื่องของกายเรื่องของจิตเรื่องของตัวเรา ถ้ามองข้างนอกบ่อยๆดูข้างนอกบ่อยๆเนี่ยก็จะหลงลืมตัวเรา ในขณะเดียวกันถ้าเราดูตัวเราบ่อยๆมันก็จะไม่ค่อยสนใจสิ่งภายนอก ดูตัวเองให้มากๆดูข้างนอกน้อยๆสติจะเกิดขึ้น อันนี้คือการปฏิบัติคือการดูตัวเอง ถ้าเราทำไปทำไป เจอสติไปเรื่อยๆจิตใจมันเริ่มผ่อนคลายเริ่มสบายสบาย ทุกข์ลดลงเนี่ยแปลว่าถูกทางแล้ว แต่ถ้ายิ่งทำยิ่งทุกข์ยิ่งทำยิ่งเครียด ยิ่งทำยิ่งสงสัยยิ่งฟุ้งซ่าน คือยิ่งทำเนี่ยทุกข์ยิ่งเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่ถูกทาง เราต้องแก้ไขใหม่ ฟังใหม่เปลี่ยนใหม่ เริ่มต้นทำใหม่ ยิ่งทำจนยิ่งสบายสบาย บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไม ยิ่งทำไปจึงยิ่งเครียดยิ่งทุกข์ไม่เห็นได้ผล อันนี้ถือว่าอาจจะไม่ถูกทางก็ได้ อาจจะเพ่งเกินไปตั้งใจมากเกินไปจะเอาให้ได้จะรู้ให้ได้มีตัณหาฉาบทาอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้มันชัดเจนอะไรอย่างนี้นะ มันก็ทำให้จิตใจมันเครียด ตั้งใจจนเกินไป เอาจริงเอาจัง จะมีอาการเพ่งจ้อง อันนี้เกิดจากตัณหา จะไม่มีความสุขการปฏิบัติจะไม่สะดวกไม่ผ่อนคลาย นี่จะบอกได้เลยว่าเนี่ยเราเพ่งเกินไปแล้วบางคนถามว่าเอ๊ะ ครูบาอาจารย์ทักมาว่าเธอนี่เพ่งไปนะ เอ๊ะเราจะรู้ยังไงว่าเราเพ่ง เราทำบ่อยๆเถอะ เจริญสติบ่อยๆเราจะเข้าใจว่าอ๋อนี่มันเพ่งไปแล้ว อันนี้หลงไปแล้ว อันนั้นตึงไปนะอันนี้หย่อนไปนะ พอรู้ที่ตึงคือเพ่งรู้ที่หย่อนคือเผลอมันก็จะพบทางสายกลางด้วยตัวของเราเอง ไม่มีใครจะเปลี่ยนจิตใจเราเนี่ยให้ลงทางสายกลางได้ นอกจากเราจะ มีประสบการณ์ในการปฏิบัติ ต้องมีประสบการณ์ในการปฏิบัติเอาเอง มันเพ่งเกินไปก็ไม่เป็นไร ถ้ารู้ว่าเราเพ่งเนี่ยอ๋อ จิตมันก็ลงสายกลางแล้ว รู้ว่าเพ่งเออ สายกลางเกิดขึ้นแล้ว อันนี้เผลอไปแล้วรู้ว่าเผลอเนี่ย จิตมันก็เป็นกลางใช่ไหมแค่รู้เนี่ยจิตมันก็อยู่มาสายกลางแล้ว บางทีมันสงสัยเอ๊ะนี่เราเพ่งไปหรือเปล่า ให้มีสติรู้ทันในปัจจุบันนะว่าเราสงสัยแล้ว อ๋อนี่เราสงสัยแล้วนี่แหละ คือสายกลาง คือรู้ในอาการที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเดี๋ยวนั้น รู้ว่าเราสงสัยจิตมันก็พ้นออกมาจากความสงสัย ต่อหน้าต่อตา ไม่เป็นไรหรอก มันเกิดอะไรขึ้นเราก็รู้มัน แค่รู้นี่มันก็หลุดจากอารมณ์ อุปสรรคต่างๆ จะเพ่งก็ดีจะเผลอก็ดี จะทุกข์จะง่วงจะคิดจะขี้เกียจจะท้อแท้ หมดกำลังใจ เราถือว่าสิ่งนี้คืออุปสรรคของผู้ที่ปฏิบัตินะแต่ผู้ที่ รู้ธรรมะแล้วเนี่ยผู้นี้ไม่อุปสรรค เราจงมองอุปสรรคต่างๆเป็นครูสอนธรรมะที่ดี อุปสรรคคือครูสอนธรรม อย่าไปรังเกียจอย่าไปต่อต้าน ถ้าเราไปต่อต้านไปรังเกียจไปทำลายอุปสรรคเนี่ย เท่ากับว่าเราอกตัญญูนะทำลายครูสอนธรรมะเขาแล้ว อกตัญญูแล้ว อุปสรรคต่างๆเนี่ยให้เรามาเรียนรู้ อย่างเช่นความทุกข์เนี่ย ทุกขเวทนาทางกายเนี่ย บางคนบอกโอ้มันแย่เลยเป็นอุปสรรคเหลือเกินปฏิบัติไม่ได้ ทุกข์ทางกายนั่นแหละเป็นครูสอนธรรมะได้อย่างดีเลย เป็นครูสอนธรรม เพราะ กายเขาบอก บอกตรงๆว่าเขาเป็นทุกข์แล้ว บอกตรงๆ กายแสดงอาการออกมาว่าเป็นทุกข์แล้ว เราก็มีสติรู้ว่าอ๋อทุกข์นี่มันเที่ยงไหม ทุกข์นี่บังคับบัญชาได้หรือเปล่าเนี่ยเขาสอนธรรมะให้เรา อย่าไปทำลาย ให้เราได้เรียนรู้ เรียนรู้แต่อย่าเลียนแบบ ต่างกันนะเรียนรู้ทุกข์กับเลียนแบบทุกข์เนี่ย โอ้มันต่างกันลิบลับเลย เรียนรู้ทุกข์คือการเป็นผู้ดูทุกข์ เกิดความเข้าใจ ถ้าเรียนแบบทุกข์นี่เราเข้าไปเป็นทุกข์แล้วนะ ครูสอนธรรมะ สอนให้เราเรียนรู้ อย่าสอนให้เลียนแบบ ทุกข์เรียนรู้ ถ้าหากว่าเลียนแบบเข้าไปเป็นทันทีเลย เขาก็สอนนะบอกว่าอย่าเลียนแบบนะ ถ้าเลียนแบบเราเนี่ยเราเป็นทุกข์แน่นอนถ้าใครเลียนแบบเราท่านจะเป็นทุกข์แต่ถ้าใครเรียนรู้เราแล้วก็ท่านจะพ้นจากทุกข์ครูก็จึงบอกว่า เธอ จงทำตามที่ครูสอน แต่เธออย่าทำตามที่ครูทำ เพราะที่ครูสอนนี่ถูกต้องสอนดี แต่ที่ครูทำให้ดูเนี่ยไม่ถูกต้องก็มีนะ ที่ครูสอนว่าอ่า เอออย่าดื่มสุรานะ มันไม่ดีหรอก แต่ครูเองก็ยังดื่มเห็นไหม ครูสอนถูกต้องแต่สิ่งที่ครูทำบางทีอาจจะไม่ถูกต้อง คุณพ่อก็เหมือนกัน พ่อของเรานี่ถือว่าเป็นครูคนแรก เป็นครูคนแรก ครูคนแรก อาจจะสอนเราว่า อ่าเธออย่าตื่นสาย คุณพ่อสอนว่าเธออย่าตื่นสาย ไม่ดีหรอก บางทีพ่อก็ตื่นสายนะ เพราะฉะนั้นเธอจงทำตามที่พ่อสอน แต่เธออย่าทำตามที่พ่อทำ เราต้องรู้จักแยกแยะ การสอนที่ดีนั้น แม้แต่ว่าเราจะ พูดดีสักหลายร้อยหนหลายร้อยครั้ง ก็สู้การทำให้ดูหนึ่งครั้งไม่ได้ พูดตรงๆก็คือ อยากให้เขาดี ก็จงทำดีให้เขาดู อันเนี้ย คือหลักในการสอนนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราเนี่ย สร้างบารมีธรรม โดยการปฏิบัติธรรม เจริญสติให้มากๆจะได้เกิดปัญญา เปรียบเสมือนมีน้ำเอาไว้ ดับไฟ คือกิเลสและกองทุกข์ ที่จะมาถึงเรา ในวันข้างหน้าสืบต่อไป